เอาละฮะสวัสดีด้วยนะครับวันนี้กลับมาอยู่เช่นเคยกับ Snow นั่นเองนะครับ ก็ วันนี้นะครับผมก็กลับไปอยู่กับ Arcane Lineage เช่นเคยนะครับ ก็วันนี้ไม่มีอะไรมากนะครับ วันนี้ผมจะมาสอน ทำในส่วนของสายคลาสมัดนะครับ ก็คือเจ้าDark Wraith นั่นเองนะครับผม โอเค ก็ Dark Wraith นะครับเป็นคลาสหมัดสายมืดนะครับ ก็คือสายชั่วแหละนะครับผม ก็สำหรับคนที่จะทำคลาสนี้ก็ให้รู้กันไว้อย่างหนึ่งนะครับ ว่ามันเป็นของฝ่ายชั่วก็คือคุณจำเป็นจะต้องกินน้ำยาความชั่วแล้วก็ทำความชั่วนั่นเองนะครับผมถึงจะเรียนคลาสนี้ได้นะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราพาไปดูเส้นทางการเดินทางกันดีกว่านะครับ ว่าสถานที่ของเจ้าคลาส Dark Wraith เรียนที่ไหนนั่นเองนะครับผม โอเค ก็หลังจากที่ เราออกมาทางเมืองนะครับ ให้ตรงไปทางป่ามืดอ่ะ ป่าใหญ่อ่ะก็แนะนำก็กินยากันมอนไหมครับเพื่อความปลอดภัย เพราะสถานที่มันไกลนะ เราก็จะวิ่งตามทางตรงนี้ไปนะครับผม โอเค ก็หลังจากถึงสะพานหน้านะครับ ถ้ากลัวยาหมดเหมือนที่ผมเคยพูดเสมอนะ ถ้ากลัวยาหมดไม่ต้องรอให้ยาหมดแล้วค่อยกินนะครับ เราโดบไปก่อนได้เลยนะ ตกสะพานนี้จะยังไม่เจอมอนนะครับ ตอนเราตกสะพานตรงนี้จะเจอนะครับ แล้วก็โดบไปขวด เราสามารถไปเส้นนี้ได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าในรอบนี้นะครับ ที่ผมจะพาไปนะครับ จะพาไปเส้นบนเนาะ เพราะเส้นบนมันจะจำทางง่ายกว่า ก็หลังจากที่เราโดดขึ้นเส้นบนนะครับ ก็ให้ทำการหักขวาตรง บริเวณนี้นะ ก็มันจะมีอุโมงค์ให้เข้าตรงนี้นะครับ แล้วก็เดินลัดเข้าอุโมงค์ไปเลยเนาะ น้ำยาจะหมดยังว่า ยังไม่หมดแหละ ก็ หลังจากเราวิ่งมาถึงตรงนี้นะครับ ก็จะถึงตรงบริเวณ เขต Corrupted นะครับผม ในเขตนี้นะครับ ผมเรียกมันว่า เขตที่มีหมอกพิษนะครับ หมอกพิษนะครับจะทำการโดนใส่เรานะครับ ถ้า เราไม่มี curse นะ มันจะเป็น damage ต่อเลือดเราตรงๆเลยนะครับ ซึ่งในการเดินเส้นทางเนี้ยค่อนข้างอันตรายนะครับ ผมแนะนำว่าให้พกยามาด้วยนะครับ แล้วก็ถ้ารู้ตัวว่าตรงไหนเป็นหมอกสีม่วงนะครับ ให้เดินและเลี่ยงหลบเอานะครับผม ซึ่ง ในคลิปนี้เนี่ยมันไม่ น่าจะทำอะไรผมได้นะครับ เพราะว่าผมใส่ในส่วนของ Enchant Curse อยู่ด้วยนะครับทำให้ผมไม่โดนหมอกพิษนะครับ ก็ วิ่งตามทางไปเลยนะครับ อันนี้บอกนะครับ ถ้าจะมาที่นี่ก็ระวังด้วยนะครับ แต่น้อยควรจะเตรียมยาเตรียมอะไรมาด้วยนะครับ หรือไม่ก็ มันผมจำไม่ได้แล้วว่ามันมีน้ำยากันหมอกพิษหรือเปล่านะ แต่ว่าถ้าคิดไม่ออกจริงๆก็ให้ตุนยามาด้วยนะครับ พวกยา healing อ่ะ <coughs> ก็เดินมานะครับ แล้วก็ข้าม ฝั่งมานะครับ หลังจากข้ามฝั่งมาเสร็จปุ๊บนะครับ ให้เลี้ยว ก่อนที่เราจะไปข้างหน้าใช่ไหมมันให้เลี้ยวขวาตรงนี้ครับนี่มันจะมีอุโมงค์ตรงนี้นะครับ สังเกตง่ายๆมันจะมีสีม่วงเด่นเลย อันนี้ก็จะเป็นจุดเรียน Dark Wraith นะครับ จุดเรียน Dark Wraith ก็คือคุยกับ แม่หมาตัวนี้นะครับ ก็ เรียน 400 นะครับ ทุกที่ 400 ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ จุดเรียนคลาสของ Dark Wraith นะครับ เดี๋ยวเราไปดู skill พื้นฐานที่มันให้มากันเลยนะครับ ว่า skill พื้นฐานมีอะไรกันบ้างนะครับ โอเคนะครับ ก็ สำหรับ skill ของ Dark Wraith นะครับผม จะมีมาให้ทั้งหมด 3 skill นะครับ ได้แก่Dark Smith Call Dark Beast แล้วก็ Dark Core Eruption นะครับ เป็น 3 Active Skill ที่มอบมาให้สำหรับคนที่เรียนสายคลาส สายคลาสนี้นะครับผมก็คือสาย Dark Wraith เนาะ ซึ่ง Dark Wraith นะครับ การที่จะใช้ในส่วนของท่าโจมตีของ Dark Core Corruption กับ Dark Beast นะครับ คุณจำเป็นจะต้องเก็บในส่วนของ Dark Core นะครับ ก็คือ อย่างของอันนี้เนี่ย Dark Core Eruption เนี่ยจะใช้ได้ดีสูงสุดเนี่ยจะต้องมี stack ของ Dark Core 5 อันขึ้นไปนะครับ ส่วน Dark Beast ถ้าจะเรียกได้สูง ให้ดีที่สุดจะต้องมี 4 อันขึ้นไปนะครับ ซึ่งถามว่าวิธีการเก็บ Dark Core เนี่ยเก็บยังไงใช่ไหม Dark Core สามารถเก็บได้ 2 วิธีครับ คือการใช้ Dark Smith โจมตีศัตรูกับการกด Strike นะครับ นี่นะครับ ถ้าเรากด Strike นะครับ มันจะมี Dark Core ขึ้นมา 1 อันอย่างนี้นะครับ ปึ๊บ ถ้าโจมตีโดนนะ ถ้าโจมตีโดน มันจะขึ้น ส่วน skill Dark Smith ก็ เหมือนกันนะครับ นี่ก็จะเป็น skill โดนอย่างนี้ปุ๊บ มันก็จะตีหลายๆฮิตนะครับ ก็ พอได้ครบนะครับผมเราสามารถใช้Dark Claw Eruption นะครับในการโจมตีได้เลยนะครับผมซึ่งมันจะกิน mana แค่หนึ่งซึ่งเพราะว่า มันใช้อันนี้เป็น damage หลักนะครับ Dark Claw เนี่ยมันใช้พวกนี้เป็น damage หลักช่วย โอเค ก็ skill นี้ครับเป็น skill Full AOE นะครับความหมายของ Full AOE ที่หมายถึงก็คือมันตีหมู่ทุกตัวนะครับที่อยู่ใน field เนาะ ก็ใช้กระเทศไปเลย เปี้ยง เห็นนะครับ ก็โดนไปอย่างน้อยก็200นะครับ แล้วก็จะติดสถานะต่างๆก็ว่าไปนะครับ เพราะว่าผมใส่ในส่วนของหมัด curse แล้วก็ curse นะครับผม ต่อไปเราจะเรียกหมากันนะครับ ผมขอเก็บแต้มก่อนนะแป๊บนึง Dark Smith ได้ยังไม่ได้ เปี้ยงต่อยเองก็ได้ ตอนนี้ได้3ดวงแล้วนะ Dark Smith ปึ๊บใช้ skill ไป122นะจ๊ะ โอเค จากนั้นก็เรียกหมานะครับ ปกติหมาผมไม่ค่อยได้เรียกนะ เพราะว่าผมเน้นจบมอนเร็วมากกว่า ก็เลยใช้ Dark Claw Eruption แทน นี่นะครับก็จะเป็นเหมือน companion ของเรานะครับ เป็นหมานะหมาจะมี3 skill นะครับ หลังจากที่เราใช้เรียกแบบ4เขาเรียกนะ มี Eruption 4 อันนะครับ ถ้าเราเรียกต่ำกว่านั้นนะครับ จะไม่มี skill ในส่วนของ skill สุดท้ายนะครับ skill แรกของหมานะครับ จะเป็นท่ากัดนะครับ แบบนี้ ในส่วนของท่าที่2นะครับ จะเป็น Void Bite นะครับ ก็คือกัด นี่นะครับ มันจะเป็นกัดอย่างนี้นะ แล้วก็ในส่วนของท่าสุดท้ายนะครับ จะเป็นท่า เขาเรียกว่าขู่คำราม ในท่านี้นะครับ มันจะบังคับ stun มอนนะครับ ก็เดี๋ยวผมทำให้ดู ปึ๊บตีไป โอเค นี่นะครับ กดใช้ไปปุ๊บ มันจะคำรามนะครับ จะเป็นการโดน stun ด้วยนะครับท่านี้นะ โอเค ผมจะทำการนักสมิธใส่มันปึ๊บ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  ตด จิตติคีด้วยนะครับ ก็จากนั้น ใช้ Void Bite กัด 400 นับถือว่าเป็น damage ที่โอเคเลย ก็ใช้ Dark Eruption ยัดเข้าไปอีก แล้วก็หมาไปตบเปี้ย damage ก็ ถือว่าโอเคนะครับสำหรับตัวที่ยังไม่ได้บิวอะไรด้วยซ้ำนะครับสำหรับตัวนี้นะ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ เจ้า Dark Wraith นะครับ ส่วน stat ของ Dark Wraith นะครับ ก็ถามว่าอัพยังไงใช่ไหม Dark Wraith นะครับ ไม่ต้องคิดอะไรมากครับ สาย Dark Wraith เล่น luck ล้วนเนาะส่วนเผ่าที่เหมาะทำ ในส่วนของ Dark Wraith มากที่สุดคือเผ่ามังกรนะครับ เผ่า ลูกครึ่งมังกรอะดรูก้าผมไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่านะ ก็เป็นเผ่าดีนะ ส่วนของบิวนะครับ ก็อันนี้เป็นบิวที่ผมได้มาจากฝรั่งอีกทีเหมือนกันนะ ก็ไม่มีอะไรมาก ส่วนในส่วนของเรื่องการอัพmastery นะอันนี้ผมก็ลืมไปแล้วว่าอัพยังไงนะสำหรับใครที่เคยเล่น Dark Wraith หรือว่ามีประสบการณ์มาก่อน สามารถมาทิ้งคำแนะนำกันไว้ได้เหมือนเดิมนะครับผมก็จะขอขอบคุณมากๆนะครับ เพราะว่ารอบนี้ผม ไม่มีจริงๆครับในส่วนของ mastery โอเคสำหรับ Dark Wraith นะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ผมก็สำหรับใครที่รอต้องขอโทษด้วยนะครับ ที่ช้าไปนิดนึงนะครับ ปกติแล้วผมจะไม่ได้ทำ คลิปช้าขนาดนี้นะครับ แต่ว่าผมก็การันตีได้อย่างหนึ่งครับ ก็คือสัปดาห์ละ1คลิปนั่นเองเนาะ ก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม บ๊ายบายจ้า